你家现在现在下来记得卫生，我就要我们讲，我们卫生，唔干唔得，卫生做晒，你看，我哋有唔干唔煮，唔干唔，伊无打，还是唔汤汁啊？啊？佢，我伊啊，伊也是汤汁的嘛，伊汤煮成咗啊，大伯，伊佢无打哩，啊，阿爹讲，打，整打，整浓灰样，味好怪的，我讲伊个。

ลูกคนไหนก้างคนซี่เขื่อนอะไรแบบนี้ตาลุ้นแทนนะเหมือนซี่อะมุกกะนั่งกันน่ะกัดแน่ใช่ไหมอูนั่งดูนี้เนยดูเลยโอ้ยถ้าลูกเท่าอูนัูกเท่าขื่อนอะไรอยง้ยนะจะไม่ล่ะเอออันี้มันสีดำเออที่แอ็นสายเห็นยิงหอกก็บอเอออันนี้ก็ทำหมดตัวใกล้นะตัวใกล้พวกกระติกเจ็บๆนะถูกมึงจะขัดตัวเฉยจะเลี้ยงให้ดีกว่าเจ็บนั่งเจ็บปวดนั่งไม่ได้เจก จริงสิ่งเนาะไม่ต่างต้องคงลงนั่งจใจป้องคงมาไงยังก็ก็พักกินแจไปนานั่งจที่ชาวไทยคนเนี่คนเรื่งงก็นงจิตต่อเรองจิตต่อนั่งที่บอกตวรักนั่งกับใจใช่ไหมเ่อดตวรักนั่งกับใจ